สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูหุ้นที่ควรที่จะต้องเตรียมตัว ซื้อในช่วงเช้าของ วันที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ ไปดูการสแกนนะครับว่า จะ จะเล่นตัวไหนก่อนดี หรือจะไปสแกนตัวไหนก่อนดี ดูจังหวะจากการสแกนมี condition ดังที่เห็นนะครับ ท่านก็ capture หน้าจอก็ไปสแกนกันได้นะครับเราจะไปดูว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ โอ้โห มากันเยอะเลยนะครับ เช้านี้มีหุ้นสวยๆ น่าดูกันนะครับ เราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าตัวแรกนั้นก็คือ GULF นะครับ GULF นั้นนะครับมีโอกาสแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบใน ก่อนหน้านั้นว่า GULF นั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไป มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคาสูงสุด ห้าสิบสาม บาทนะครับ โดยนะครับราคาราคาล่าสุดของ GULF อยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ กราฟล่าสุดราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปนะครับในกราฟนะครับ จากตรงที่จากตรงนี้นะครับราคา พื้นฐานอยู่ที่ตรงนี้นะครับคือห้าสิบไอสี่สิบห้านะครับราคาจะมีโอกาสดีขึ้นไปนะครับชนเส้นสองร้อยวันตัวแรกไปต้านทานแนวแรกก็คือ สี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็จะสามารถทะลุขึ้นไปไปตัวที่สองคือประมาณ ห้าสิบสาม บาทนะครับสำหรับกราฟ โดยเมื่อวานมี volume เข้านะครับเป็นนิมิตหมายอันดีมี volume เข้าเมื่อวานนี้ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด million นะครับ อาร์ เอส ไอ ทรงดีชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับความสำคัญในการที่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อคือตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับถ้าสองตัวนี้ชี้ขึ้นไปพร้อมๆกันและมี volume เข้านะครับนี่คือยืนยันแนวโน้มหลักฐานอีกตัวหนึ่งก็คือ Parabolic นะครับแล้วก็รองรับราคาอยู่ด้านล่างราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับวันนี้ไปดูอีกว่าราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่ตอนนี้ สี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับน่าจะไป สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ได้นะครับสำหรับวันนี้ของกราฟนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับมาดูตัวที่สองนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะ เอ็ม เอ ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี นะครับเมืองไทยลิสซิ่งนะครับเมืองไทยลิสซิ่งถ้าสามารถผ่านพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับตอนนี้ราคาก็ ราคายังอยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับพยายามที่จะพุ่งพ้น สี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด จุดนะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด อ่าราคาก็สามารถพุ่งพ้น สี่สิบเอ็ด ไปได้นะครับยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันพอดีนะครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทำ new ทำ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆที่ สี่สิบสอง บาทนะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่ สี่สิบสอง บาท และไปที่สูงสุดที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ สี่สิบเจ็ด บาทได้ได้หรือเปล่าต้องดูอีกประมาณสัก หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับสำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับโดยมี volume เข้านะครับสำหรับ เอ็ม ที ซี นั้นนะครับ volume เข้าล่าสุดนะครับอยู่ที่ อ่า สี่จุดหกสอง million นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างถูกต้องและมี volume เพราะฉะนั้น ย่อมมี parabolic SAR อยู่ด้านล่าง เพราะนั้นราคาอาจพุ่งทะลุเส้นสองและวันพอดีราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มาที่ตัวที่ สาม นั่นคือ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี นะครับจังหวะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ดูจากแนวโน้มนะครับว่านะครับการเคลื่อนที่ขึ้นไปของราคาคือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปสูงสุด นี่คือวัฏจักรของราคานะครับเมื่อต่ำสุดมันก็จะต้อง sideway up ขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้น เค อี เค ซี อี นี้ จะมีแนวรับนะครับที่ จากต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ราคาที่ต่ำสุดก็คือ ราคา ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดไอ้ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ จากราคา ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า แล้วราคาเลือกยืนบน ฝั่งขาขึ้นของ Bollinger Band นะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ สูงสุดของ เค ซี อี นี่ก็คือ สามสิบหก บาทนะครับ แนวรับล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เพราะนั้นจาก ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบห้า ไป สามสิบหก ก็ถือว่าทำกำไรสูงสุดนะครับ โดยนะครับมี volume เข้านะครับ มี volume เข้าเมื่อวานที่ เก้าจุดห้าสี่ million อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ เป็นจังหวะอันดี แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป นั่นยืนยันว่า เค ซี จากวันนี้ไปราคาจะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมานะครับนั่นคือ จี พี เอฟ อาร์ G จี เอฟ พี ที นะครับ จี เอฟ พี ที นะครับ จี เอฟ พี ที เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ ดูเหมือนว่าราคาวันนี้นะมีจะ sideway ขึ้นต่อนะครับ จากแนวโน้มของการเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงสุด แล้วขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงต่ำสุด แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็มี volume ทะลักเข้าอย่างงดงามนะครับ มี volume ที่ หกจุดหนึ่งสอง million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นราคาจากปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก สิบจุดสามศูนย์ จะขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ นี่คือจังหวะที่จะทำกำไร แล้วก็เป็นจังหวะโอกาส sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ มาที่ตัวที่ ห้า นะครับ ตัวที่ ห้า คือไทยคมนะครับ หรือ ที เอช ที เอส ซี โอ เอ็ม นะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway ตอนนี้กำลังพยายามที่จะพุ่งทะลุทะลุชนเส้นสองและวันนะครับ ราคามาอยู่ที่ เก้าจุดหกห้า จุด เก้าจุดหกห้า สตางค์ต่ำกว่าเส้นสองและวัน ที่ เก้าจุด เจ็ดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องลุ้นให้ราคาพุ่งทะลุเส้น สอง แล้ววันให้ได้ให้ราคาสามารถจะ sideway ขึ้นไปให้ได้นะครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่จะทำกำไรเก็งกำไรกันได้ต่อนะครับ เพราะว่า volume เข้า volume เข้าที่ สี่จุดสองสาม million อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น zero แต่ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นยืนยันด้วย Parabolic สาร์ หลังราคาอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นให้ผ่านพ้นเส้น สอง และวันขึ้นไปได้นะครับสำหรับ THCOM นะครับหรือไทยคมนะครับ ให้สามารถทำกำไรได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัว global นะครับ global วันนี้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นและ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะเป็นอย่างอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือว่าแนวรับนะครับอยู่ที่สี่จุดอ่าไม่ใช่นะครับอยู่ที่ แปดจุดสองศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็จะไปสูงสุดที่ ราคาประมาณสัก สิบเอ็ด บาทนะครับ นั่นขึ้นนั่นคือเป้านะครับ แต่ว่าโอกาสอันใกล้นี้จะไปที่ เก้า บาทก่อนนะครับ โดยนะครับมี volume ออกเป็น volume สีแดงนะครับอยู่ที่ สิบจุดสามห้า million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นพุ่งขึ้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีนะครับ ยังคงต่อไปสำหรับ C CCET นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นจากเมื่อวานที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป และมีโอกาสจะไปชนแนวต้านเส้น สอง และวันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ สตังค์นะครับ ราคาจะไปชนเส้น สอง และวันที่ หกจุดสี่สาม สตางค์นั่นเอง แม้ว่า volume จะเป็น volume ออกนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้น และยังคงทำกำไรต่อไปด้วย Parabolic SAR นะครับ ถัดมานะครับนั่นคือ AAI นะครับ AAI นะครับมีตัวอักษร เอ ไอ นะครับ แสดงว่าเป็นจังหวะที่เหมาะนะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันนี้หลาย ๆ ตัวก็ พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีคำว่า เอ ไอ นะครับ ในคำว่า เอ ไอ นั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปต่อ แม้ว่าหลายวันจะย่อลงมา แต่ก็ยังคงเหนือกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band มี parabolic รองรับ แล้วก็เส้นสองร้อยวัน แล้วก็ราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูจากอาการแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ส่วน volume volume เข้าน้อยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง million เพราะฉะนั้นก็ยังคงราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ AAI นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนั่นคือ DOHOME นะครับ DOHOME เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็ยังคง sideway up ขึ้นไปการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ ราคายืนเหนือ Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ทะลุเส้น Parabolic SAR ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ ยืนอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก sideway ขึ้นไป แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า DOHOME เก็งกำไรได้ต่อไป นี่ก็คือ หุ้นที่นำมาให้ท่านรับทราบแนวโน้มขาขึ้นในเช้าวันนี้นะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนชอบตัวไหนเข้าเก็งกำไรตัวนั้นได้ทันทีแล้วก็ต้องอดทนต่อไปเพราะว่าระยะเวลาอาจจะต้องใช้เวลาถึงสองอาทิตย์ที่จะทำไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับก็ฝากท่านทุนท่านไว้ด้วยความรอบคอบกรุณาคิดใช้สติตรึกตรองก่อนตัดสินใจนะครับกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาแค่เพียงห้าสิบห้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะใช้เงินให้เกิดประโยชน์แล้วก็ต้องใช้ เวลาทุกวินาทีให้เข้ามาและใช้ให้มันให้มีความ ให้มีความเหมาะเจาะเจาะจงแล้วได้ผลิตภัณฑ์หรือได้ผลประโยชน์กลับไปอย่างเต็มที่ในการรับชมคลิปฝากไว้แล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ